ฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพเรือ จัดโครงการกองทัพเรือรวมใจร่วมต้านภัยยาเสพติดพื้นที่จังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม 2566 ฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพเรือ ได้จัดโครงการกองทัพเรือรวมใจร่วมต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2566 ในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนม จังหวัดนครพนม การจัดโครงการกองทัพเรือรวมใจร่วมต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2566 ในครั้งนี้นั้น ได้จัดขึ้นณโรงเรียนอุเทนวิทยาคาร ตำบลท่าอุเทน และพื้นที่โรงเรียนชุมชนบ้านชัยบุรี ตำบลชัยบุรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันยาเสพติดของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ ในการป้องกันยาเสพติดกลุ่มเยาวชน ประชาชนในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน โดยให้มีความรู้เท่าทัน และไม่เข้าไปเกี่ยวกับยาเสพติด สร้างกระแสการตื่นตัวในการรณรงค์ป้องกันต่อต้านยาเสพติดในทุกกลุ่มเป้าหมายให้กว้างขวางยิ่งขึ้น และได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันห่างไกลจากยาเสพติดสำหรับกิจกรรมประกอบด้วย การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด การให้บริการทางการแพทย์ การมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่เข้าร่วม กิจกรรมสันทนาการ ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ การแสดงดนตรี สอดแทรกการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด พื้นที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ได้มีการจับกุมการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน มายังประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายกิจการพลเรือนศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพเรือเล็งเห็นถึงความสำคัญ เนื่องจากเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยง จึงมุ่งเน้นไปที่เยาวชนและประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง โดยได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นแนวร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และต่อสู้กับปัญหายาเสพติดในพื้นที่ให้หมดไป
นะครับ เอากลับบ้านไปนะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราหน้าที่ของเราตอนนี้คือต้องตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ นะครับ
กะว่าใจเต้น บอกว่าใช่คนจะหนึ่งว่าไม่ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง
ครับผมนะครับ นายธีรวัฒน์เวียงผู้อำนวยการโรงเรียนอุเทนวิทยาคารอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่โครงการของกองทัพเรือที่ได้มาวันนี้รู้สึกว่าเป็นการที่แก้ปัญหาตรงจุด นะครับที่ถนองนโยบายนะของรัฐบาลที่มียุทธศาสตร์นะครับเพื่อที่จะป้องกัน นะครับเริ่มตั้งแต่เด็กชั้นประถมเพื่อที่จะดำเนินการตามวัตถุประสงค์นะครับก็เหมือนเด็กก็เปรียบเสมือนผ้าขาวบางที่ต้องร่วมช่วยกันในการที่จะปลูกฝังนะครับเป็นเกราะป้องกันมีภูมิคุ้มกันเฝ้าระวังแล้วก็มีระบบป้องกันที่ดีและแก้ปัญหายาเสพติดร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่ายไม่ได้นิ่งนอนใจมอบให้เป็นหน้าที่รัฐของรัฐบาลอย่างเดียวเราต้องร่วมด้วยช่วยกันในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันปลูกฝังค่านิยมให้กับเด็กป้องกันให้หนีห่างจากยาเสพติดร่วมด้วยช่วยกันทุกๆทางปัญหายาเสพติดทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องหมดไปในประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดครับ และช่วยให้เด็ก เด็กเล็กไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ได้ความรู้ว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะบอกว่า อย่ายุ่งกับยาเสพติดก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสามารถทำให้ เราเสียชีวิตได้หรือว่าถึงตายได้เลยครับ